พาดหัวข่าววันนี้ตาดีได้ฮายอาภาพร คนดวงเฮงถูกหวยหลายร้อยใบ อวดเลขในขันน้ำมนต์บอกตาดีได้ มาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง ทำเอาหลายๆคนอยากรู้ นักร้องลูกทุ่ง สาวฮายอาภาพร นครสวรรค์ ไปได้เลขเด็ดเลขดังมาจากที่ไหน เจ้าตัวถึงได้ถูกลอตเตอรี่บ่อยมากๆ และถูกครั้งละหลายร้อยใบ ได้เงินมาทีละหลายแสน ซึ่งงานนี้ฮายอาภาพรก็เลยเอาเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์มาให้แฟนๆได้ดูกัน ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์คลิปขณะที่กำลังหยอดเทียนลงในขันอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งมีความยาว สี่ นาทีกว่า พร้อมแคปชั่นว่าตาดีได้ ซึ่งหลังจากที่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ เอาใจคอหวยด้วยการโพสต์คลิปดังกล่าว ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าเห็นเลขอะไรในขันน้ำมนต์ ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาตอบว่า แปดหก หกแปด และศูนย์ แปด หก งานนี้ใครจะได้โชคจากสองขันน้ำมนต์ของฮายอาภาพรกันบ้างต้องมาลุ้นกัน อย่างไรก็ตามเรื่องของโชคลาภก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ